สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปลดรอบกล่องเครื่อง MSX กันนะครับ เข้าไปที่โปรแกรมจูนนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์กล่องเครื่องนะครับ กล่องตัวนี้เป็น K26B02 นะครับ K26B02 64K นะครับ ตารางจูนนะครับ ไฟล์ XDF นะครับ 64K K26B02 นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตารางจูนนะครับ รอบเดิมนะครับ 9,000 นะครับ ปลดไปที่ 12,000 นะครับ กด Enter นะครับ 11,900 ก็กด Enter แล้วกด Save นะครับ ตอนนี้ใส่ไปที่ 13,000 ครับ กด Save นะครับ หลังจากที่ทำการปรับแต่งหรือจูนเสร็จก็เลือกเป็นที่ Save Bin As นะครับ ห้าม Save Bin นะครับ จะทับไฟล์เดิมนะครับ แล้วก็เลือก ผมจะเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็เขียนว่าปลดรอบ กด Save นะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะได้เราจะมาดูไฟล์ที่เราปรับเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เข้าโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไฟล์ที่เราจูนแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ปลดรอบ โยนกลับเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็เลือก XDF นะครับ 64K นะครับ เราจะเข้าไปดูว่าที่เราปรับไปเมื่อกี้นะครับ ยังเป็นยังไงยังอยู่ไหมครับ นี่นะครับ ไฟล์ที่เราปรับนะครับ เดี๋ยวลองไปดูไฟล์เดิมนะครับ ไฟล์เดิมก็คือเป็นไฟล์เดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ XDF XDF แล้วก็ดูตารางจูนนะครับ นี่ครับ ไฟล์เดิมก็คือยังไม่ปลดรอบนะครับ ส่วนข้างนอกนี้คือไฟล์ที่เราจูนแล้วนะครับ แล้วก็จะไปลองที่ตัวรถนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ